อายุ เก้าสิบ เก้าสิบปลาย อาการปวดเข่าปวดข้อของเปิ้นบ่มีแล้วเจ้าเดินเหินสะดวกขนาดเลย โดยการใช้ สวัสดีเจ้าปากันแหมแล้วเนาะกับ phatta supasit ช่องสมุนไพรที่นำเสนอสมุนไพรให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบ ทั้งสมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรใกล้ตัว แล้วก็สมุนไพรในครัวเรือนของเฮาเนาะมีเยอะแยะมากมายเจ้าสมุนไพรบ้านเฮา วันนี้พัดมีสมุนไพรพื้นบ้านนะเจ้าอยากจะมาบอกคุณผู้ชมเนาะสมัยแต่ก่อนนั้นเปิ้นใจสมุนไพรทั่วไปนะเจ้าที่หามาได้นี่เนาะเอามาต้มอาบพ่องเอามาตำเพื่อประคบ บริเวณผิวหนังในร่างกายนิ้วข้อเข่าอาเจ้าหลายส่วนเนาะที่เอามาใจมาทำเพื่อเป็นยารักษาโรคเจ้าวันนี้พัดมีสูตรสมุนไพรที่จะมาบอกกล่าวคุณผู้ชมเจ้าสูตรนี้เปิ้นใจมาเมินแล้วเจ้าใจมาเมินมานาน โดยการใช้ใบ อ่าตะไคร้นะเจ้าแล้วทั้งใบทั้งต้นเนาะแรกๆนี้เปิ้นก็ใช้ใบก่อนใบตะไคร้เอามาต้มแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บางท่านเนี่ยจะมีอาการเดินมาได้เจ้าปวดแข้งปวดขาเดินมาได้ต้องนั่งรถเข็นสำหรับ อาการปวดต่างๆปวดข้อปวดเข่าปวดจนเดินมาได้บางท่านนี่บ่สามารถเดินได้เลยนะเจ้าวันนี้สมุนไพรไทยๆสมุนไพรพื้นบ้านใช้ตะไคร้นะเจ้าแรกเริ่มเดิมทีนั้นคือเฮาใช้ใบตะไคร้ แรกที่เขาจะอาบนะเจ้าเนาะสองสามวันแรกนี่คือใช้ใบตะไคร้เจ้าต้มน้ำแล้วก็เอามาอาบเช้าเย็นนะเจ้าทำแบบนี้สองสามวันจากนั้นก็ใช้ อ่าเปิดห้องว่า ตะไคร้แบบนี้จะเป็นหัวแบบนี้เอาแบบนี้เลยเอาไปต้มต้มในหม้อใหญ่ๆแล้วเอาไปผสมน้ำอาบเจ้า ต้มแบบใหญ่ๆเยอะๆเลยก็ได้ในปี๊บในอะหยังเนาะหม้อใหญ่ๆเจ้าแล้วเอามาอาบเจ้าสูตรนี้เด็ดขนาดเลยท่านไหนที่เดินมาได้ก็จะกลับมาเดินได้เจ้าโดยการต้ม น้ำตะไคร้นะเจ้า หลายๆท่านอาจจะ เกิดความรู้สึกแย้งในใจว่าแค่น้ำตะไคร้มันจะเดินได้กาปวดละหายได้กาสูตรนี้เปิ้นใจมาเหมือนแล้วเจ้าชนเผ่ามงนะเจ้า เปิ้นต้มอาบคนเฒ่าคนแก่คนมงอะเจ้าเปิ้นเจ้าใจไอ้น้ำตะไคร้เนี่ยต้มอาบอายุเก้าสิบ เก้าสิบปลายอาการปวดเข่าปวดข้อของเปิ้นบ่มีแล้วเจ้าเดินเหินสะดวกขนาดเลยโดยการใช้น้ำตะไคร้นะเจ้าต้มอาบเนาะอย่างท่านที่บางรายที่ปวดมาเมินเดินบ่ได้เวลาเดินนี่ บ่สามารถลุกได้ต้องไถตูด ไปหั่นไปนี่อะเจ้าก็ใช้ต้มอาบเป็นประจำเลยเจ้าต้มอาบไปจนกว่าเราจะเริ่มเดินได้แบบเริ่มคล่องละอันนี้ก็ค่อยงดเว้นเป็น อ่าวันละครั้งก็ได้แรกๆนี่ก็คืออาบเช้าเย็นนะเจ้าเนอสูตรน้ำตะไคร้นะเจ้าดีแต๊ๆเลย สมัยแตะกอนนั้นทางบ้านพัดยังมีอยู่นะเจ้าท่านไหนที่คลอดลูกเนาะ อ่าเพิ่งจะคลอดลูกใหม่ๆคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ตายายอะเจ้าเปิ้นจะไปเก็บใบเป้าตองแตกนะเจ้าเอามาต้มต้มให้ลูกสาวที่อยู่ไฟนะเจ้าเอามาอาบอาบทั้งวันเลยเปิ้นบอกว่าถ้าเขาอ่าคลอดลูกเองนะเจ้า เส้นเอ็นต่างๆของเขามันจะขยายตัวหมดเลยรูขุมขนของเขาเนี่ยก็จะขยายใหญ่ ต้มใบเป้าตองแตกอาบนั้นจะทำให้ร่างกายสมานทุกอย่างในร่างกายเข้าหากันหมดเจ้า ท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเดินบ่ได้ ปวดเส้นปวดเอ็นเส้นยืดเอ็นตึงนะเจ้าลองหามาอาบพอนะเจ้าน้ำตะไคร้ใบตะไคร้เนี่ยแหละเป็นอันอย่างที่หลายคนมองข้ามเนาะเป็นสูตรโบราณโบราณแต่แต่เจ้าขนาด ไก่นะเจ้าไก่แข้งหักขาห่านเดินบ่ได้เปิ้นกระจายใบตะไคร้นะเจ้าพันขาไก่แข้งไก่ไว้บกี่วันไก่ก็เดินได้ตามปกติอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเจ้าที่หลายคนหลายท่านอาจจะมองข้ามเนาะหลายท่านก็อาจจะบอกฮู้ว่าสูตรนี้เป็นใจได้ผลไปกาได้ผลเจ้าเพราะว่าได้ผลมาเยอะแล้วพัดก็เลยมาบอกต่อเนาะให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบในการใช้น้ำตะไคร้ต้มอาบนะเจ้าเป็นอันอย่างที่ดีแท้ๆเลยหลายๆท่านที่มีอาการหรือว่าพ่อแม่ ญาติคนสนิทที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเดินบ่ได้นั่งอยู่กับตี้อะเจ้า แนะนำเปิ้นไปเถอะเจ้าสูตรนี้ใช้ได้ผลแท้ๆเลยต้องใช้เวลาน้อยเนอะเจ้าเนิบเพราะว่าเขาต้มอาบเนาะเขาบ่ได้เอามาทำกินช่วยสมานช่วยเปิ้นฮ้องว่ารักษาเจ้ารักษาภายนอก หลายๆท่าน ลองเข้าไปพอเถอะเจ้าชนเผ่าม้งเปิ้นยังเอามาใช้อาบเลยทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉงเดินได้คล่องเหมือนหนุ่มๆสาวๆเลยเจ้าวันนี้พัดก็มีสูตรดีๆมาบอกคุณผู้ชมเนาะในการใช้ใบตะไคร้เจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้าวันนี้พัดต้องลาไปก่อนกับสมุนไพรต้นตะไคร้ ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า
ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะเจ้ามาสอบถามอู้เอยกันเนาะ